สวัสดีครับ ผมนายธีรวุฒิ ไตยวงศ์ บัญชีปี 2 ห้อง 1 รหัส 154 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดกฎทอง 5 ข้อ เพื่ออิสรภาพและความผาสุกทางการเงินนะครับ กฎ 5 ข้อนี้จำไว้เสมอนะครับ ปฏิบัติตามตลอดเวลาเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเลยนะครับ กฎข้อที่ 1 นะครับ ทันทีที่ได้รับรายได้ให้จ่ายให้ตัวเองครับ คือการออมเงินครับ กฎข้อที่ 2 ครับ ซื้อเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่าครับ เปรียบเทียบราคาและคุณภาพ 3 ครับ จ่ายเงินตรงและบันทึกการเงินครับ กฎข้อที่ 4 ครับ ตั้งเป้าหมายการเงิน กฎข้อที่ 5 ให้ก่อนแล้วจึงได้รับครับ ที่กล่าวมานะครับ ถ้าทำตามกฎนะครับ ที่กล่าวมาด้านการเงินนะครับ คุณภาพด้านการเงิน จะได้ไม่ต้องมีการกู้ยืมสินใครครับ ขอบคุณครับ